ค่ำคืนอันเงียบสงบในเมืองเลออนกัวนาคัวโตจนกระทั่งทุกอย่างเปลี่ยนไปในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสิบเก้า ดูเซ อิบานาออกไปใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเช่นเคยเธอมีแผนการมีความฝันและอนาคตที่รออยู่ข้างหน้าแต่ในเย็นวันนั้นมีบางอย่างผิดพลาดอย่างร้ายแรงเธอไม่ได้อยู่คนเดียวเธออยู่กับคนที่เธอรู้จักคนที่เธอเคยไว้ใจผู้คนเห็นพวกเขาคุยกันบนถนนทุกอย่างดูปกติไม่มีการโต้เถียงไม่มีการต่อสู้แต่หลังจากนั้นดูเซก็ไม่เคยมีชีวิตอยู่อีกเลยเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นและทำไมเมื่อความจริงค่อยๆ ปรากฏ รายละเอียดที่น่าตกใจก็ผุดขึ้นมานี่ไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมเดียวแต่เป็นเรื่องของระบบที่มักล้มเหลวในการปกป้องเหยื่อและสังคมที่แตกแยกในความหมายของความยุติธรรม ดนตรี ดูเซ อิบาน่าเกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันสาม ในเมืองเลออน เม็กซิโก ไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับวัยเด็กของเธอ แต่เธอเติบโตในครอบครัวชนชั้นกลางทั่วไปรวมกับพ่อแม่และน้องสาวชื่ออานายเธอเป็นเด็กที่ร่าเริงเป็นที่รักของครอบครัวที่ชื่นชอบในความใจดี และมีชีวิตชีวาของเธอในปี สองพันสิบเก้า เมื่ออายุ สิบหก ปีดูเซเป็นวัยรุ่นที่สดใสและเข้ากับคนง่ายเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆและเป็นที่นิยมในโรงเรียนเธอมีแผนการที่ทะเยอทะยานสำหรับอนาคต โดยเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดคือการเรียนให้จบและสมัครเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างอาชีพที่ประสบความสำเร็จเธออยู่ห่างจากความฝันเพียงไม่กี่ปีเมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันและโศกนาฏกรรมเปลี่ยนชะตากรรมของเธอไปตลอดกาล ในเช้าวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสิบเก้า ดูเซตื่นแต่เช้าอาบน้ำและเตรียมตัวสำหรับวันนั้นเธอใช้เวลาอ่านหนังสือในห้องก่อนลงมาทานอาหารเช้ากับน้องสาวอนายขณะที่พ่อแม่ของเธอไปทำงานแล้วประมาณ สิบโมงเช้าหลังเก็บโต๊ะเธอบอกลาน้องสาวอย่างอบอุ่นและออกจากบ้านด้วยจุดมุ่งหมายชัดเจนเพื่อไปสมัครเรียนมัธยมปลายซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่ความฝันในมหาวิทยาลัย คาดว่าเธอจะกลับบ้านภายในไม่กี่ชั่วโมง แต่เมื่อวันเปลี่ยนเป็นเย็นพ่อแม่ของเธอเริ่มกังวลโทรศัพท์และข้อความไม่ได้รับการตอบกลับหลังจากติดต่อเพื่อนและญาติโดยไม่พบเจอความกังวลของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นดูเซไม่เคยหายตัวไปแบบนี้มาก่อนและเธอไม่ใช่คนที่จะไม่สนใจโทรศัพท์อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องรออย่างยากลำบากเพราะทางการกำหนดให้ต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนจะแจ้งความคนหายได้ เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม อานายไปที่สำนักงานอัยการเพื่อแจ้งความคนหายทางการไม่ให้ความสำคัญโดยบอกว่าดูเซอาจหนีไปกับแฟนอานายยืนยันว่านั่นเป็นไปไม่ได้และเรียกร้องให้ออก Amber Alert ทันที Amber Alert เป็นระบบฉุกเฉินทั่วประเทศที่ออกแบบมาเพื่อค้นหาเด็กที่หายไปซึ่งเริ่มในสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นเกียรติแก่อัมเบอร์ฮาร์เกอร์แมนเด็กหญิงจากเท็กซัสที่ถูกลักพาตัวและฆาตกรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ผู้เชี่ยวชาญด้านคนหายเน้นว่าชั่วโมงแรกๆมีความสำคัญต่อการพบเด็กในสภาพมีชีวิตยิ่งล่าช้าโอกาสรอดก็ยิ่งน้อย Amber Alert ช่วยกระจายข้อมูลเกี่ยวกับเด็กที่หายไปผ่านทีวีวิทยุข้อความ และโซเชียลมีเดียเพิ่มโอกาสที่ใครบางคนอาจเห็นเด็ก หลังจากการยืนยันอานายได้รับการรับรองว่าจะออก Amber Alert เธอรู้สึกสบายใจขึ้นที่รู้ว่ามีคนช่วยค้นหาน้องสาวของเธอมากขึ้นอย่างไรก็ตามชั่วโมงผ่านไปและไม่มีการแจ้งเตือนใดๆออกมาครอบครัวที่ผิดหวังจึงลงมือเองพวกเขาจัดการค้นหาพิมพ์ใบปลิวคนหายที่มีรูปและรายละเอียดของดูเซแชร์ในโซเชียลมีเดียและติดต่อสื่อที่รายงานข่าวการหายตัวไปของเธอ เมื่อวันเวลาผ่านไปคดีของดูเซได้รับความสนใจทั้งในและต่างประเทศใบหน้าของเธอไม่เพียงเป็นที่รู้จักในเลออนแต่ยังเป็นที่รู้จักทั่วเม็กซิโกและที่อื่นๆผู้คนทั่วทุกหนแห่งรู้สึกสะเทือนใจกับการหายตัวไปของเด็กสาวที่มีอนาคตสดใสและหลายคนเข้าร่วมช่วยค้นหาพยานเริ่มให้ข้อมูลว่าเห็นดูเซระหว่าง สิบถึงสิบเอ็ด โมงเช้าในวันที่เธอหายตัวเธอถูกพบเห็นเดินในย่านวาเยเดนโซไม่ได้อยู่คนเดียวแต่มีชายหนุ่มวัยใกล้เคียงกันอยู่ด้วยผู้ที่เห็นตกลงว่าเธอดูสบายใจกำลังคุยอย่างมีชีวิตชีวากับเขา ไม่มีสัญญาณของความทุกข์หรือความกลัว ครอบครัวพยายามอย่างยิ่งยวดเพื่อหาตัวตนของชายหนุ่มคนนี้แต่ขาดการสนับสนุนจากตำรวจการค้นหาของพวกเขาจึงจำกัดซ้ำร้าย Amber Alert ที่ควรออกในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมถูกเลื่อนออกไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมหนึ่งสัปดาห์ต่อมาการล่าช้าถูกแก้ไขหลังจากอานายไปที่สำนักงานอัยการทุกวันเพื่อเรียกร้องการดำเนินการน่าเสียดายที่การค้นหาไม่ได้จบอย่างที่ครอบครัวหวังเก้าวันหลังจากดูเซหายตัวไปมีการค้นพบที่น่าสยดสยองในที่ดินร้างทางการพบร่างที่ถูกเผาอย่างรุนแรงทำให้การระบุตัวตนยากลำบาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าร่างนั้นเป็นของดูเซอิบานาเนื่องจากร่างถูกเผาจนเสียหายการสืบสวนเบื้องต้นไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ความก้าวหน้าในคดีเกิดขึ้นเมื่อชายนิรนามติดต่อสำนักงานอัยการเพื่อรายงานว่าลูกชายของเขาเองสารภาพว่าฆ่าดูเซตามรายงานสื่อต่างๆชายผู้นี้นำทางการไปยังที่พบร่างหรือเผยว่าลูกชายพยายามฝังร่างของเธอที่นั่นหลังก่อเหตุสามวันหลังจากระบุร่างของดูเซตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยอันโตนิโอลูกชายของชายที่แจ้งเขา แม้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเขาน้อยมากแต่ยืนยันว่าเขาอายุใกล้เคียงกับดูเซเป็นที่รู้จักในกลุ่มเพื่อนร่วมกันและพยายามจีบเธอมาหลายปีแม้ว่าเธอจะปฏิเสธซ้ำๆเขายังคงยืนหยัดแม้จะแสดงความหงุดหงิดในที่ส่วนตัว หลังการจับกุมอันโตนิโอรายละเอียดที่น่ารบกวนเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาปรากฏขึ้นบัญชีโซเชียลมีเดียของเขาแสดงว่าเขามีเพื่อนกว่า สี่พัน คนส่วนใหญ่เป็นหญิงสาววัยใกล้เคียงกับดูเซหลายคนเหล่านี้ส่งภาพหน้าจอการสนทนากับเขาข้อความของเขามักเริ่มด้วยคำชมที่เป็นมิตรแต่เมื่อถูกเพิกเฉยเขาจะกลายเป็นก้าวร้าวด่าทอที่ไม่ตอบกลับพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเขาในกลุ่มเพื่อนเขามักบ่นถึงโชคชะตาว่าผู้หญิงที่เขาชอบไม่เคยตอบสนองเมื่อเขาพยายามจีบพวกเธอมักบอกว่าเห็นเขาเป็นแค่เพื่อน ในเวลานั้นรายละเอียดของคดีมากมายยังคงไม่เป็นที่รู้จักต่อสาธารณะแม้จนถึงทุกวันนี้ช่องว่างในเรื่องราวยังคงอยู่ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างดูเซและอันโตนิโอในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสิบเก้า คลุมเครือ สาม วันหลังการจับกุมสื่อเริ่มรายงานว่าอันโตนิโอสารภาพตามรายงานเขาได้พบกับดูเซในวันนั้นเพื่อไปด้วยกันขณะที่เธอสมัครเรียนมัธยมปลายทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งในระหว่างการสนทนาอันโตนิโอสารภาพความรู้สึกของเขาอีกครั้งเช่นเคยดูเซปติเสธเธอบอกเขาอย่างสุภาพแต่หนักแน่นว่าเห็นเขาเป็นแค่เพื่อน และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นั่นคือตอนที่ทางการเชื่อว่าอันโตนิโอตัดสินใจแก้แค้นด้วยการลักพาตัวและสุดท้ายฆ่าชีวิตดูเซ เนื่องจากร่างของเธอถูกเผาจนหมดการชันสูตรที่เหมาะสมจึงเป็นไปไม่ได้พยานเห็นทั้งสองคุยกันอย่างสงบไม่มีสัญญาณของการต่อสู้หรือการบังคับจากอันโตนิโอการไม่มีพยานในเหตุการณ์อาชญากรรมยิ่งทำให้เรื่องลึกลับบางสื่อคาดเดาว่าดูเซอาจถูกทำร้ายก่อนตายผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมเห็นว่าทฤษฎีนี้เป็นไปได้จากโปรไฟล์ของอันโตนิโอแต่ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสำนักงานอัยการ ขณะที่การสืบสวนดำเนินต่อไปอย่างลับๆโซเชียลมีเดียกลายเป็นสมรภูมิโปรไฟล์ Facebook ของดูเซกลายเป็นอนุสรณ์เสมือนจริงมีโพสต์จากครอบครัวเพื่อนและแม้แต่คนแปลกหน้าที่รู้จักคดีของเธอผ่านข่าวและการค้นหาหลายคนทิ้งข้อความซึ้งใจขอให้เธอสงบสุขและเรียกร้องความยุติธรรมแต่ไม่ใช่ทุกข้อความที่ใจดีบางผู้ใช้โจมตีดูเซและครอบครัวบางคนถึงขั้นกล่าวโทษเธอว่าโพสต์ภาพยั่วยุแม้ว่าการตรวจสอบโปรไฟล์ของเธอจะไม่พบภาพดังกล่าวผู้คนยังแสดงความเห็นโหดร้ายบนภาพของเธอเปลี่ยนโศกนาฏกรรมของเธอให้กลายเป็นเป้าเยาะเย้ย โปรไฟล์ของอันโตนิโอก็ถูกโจมตีเช่นกันเพื่อนบางคนสนับสนุนเขาอย่างเปิดเผยด้วยโพสต์เช่นไม่ว่ามีความผิดหรือไม่เขายังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันมักมาพร้อมอีโมจิจำนวนวัยรุ่นที่สนับสนุนเขานั้นล้นหลามหลายคนไม่สงสัยเลยว่าอันโตนิโอผิดหรือไม่แต่กลับปกป้องเขาโทษว่าเป็นความผิดของดูเซราวกับว่าเธอต้องรับผิดชอบต่อชะตากรรมของตัวเอง ในขณะเดียวกันครอบครัวของดูเซต้องเผชิญกับความสนใจจากสื่ออย่างไม่หยุดยั้งนักข่าวพยายามขอสัมภาษณ์แต่ครอบครัวจมอยู่กับความโศกเศร้าและภาระทางเอกสารพยายามจัดการงานศพของดูเซตำรวจบอกว่าการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ยังดำเนินอยู่ทำให้พ่อแม่และน้องสาวต้องไปที่สำนักงานอัยการทุกวันเพื่อดำเนินเอกสารแต่คำตอบคือร่างยังไม่สามารถส่งคืนได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่พวกเขารออย่างทรมานสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสิบเก้า สองสัปดาห์หลังจากดูเซหายตัวร่างของเธอถูกฝัง ครอบครัวและเพื่อนรวมตัวกันเพื่อไว้อาลัยและเรียกร้องความยุติธรรมอีกครั้ง ไม่นานหลังงานศพมีการประกาศว่าผู้พิพากษาตั้งข้อหาอันโตนิโอในคดีฆาตกรรมหญิงโดยเจตนาแต่การสืบสวนยังคงเป็นความลับและไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับความคืบหน้าแม้ว่าเขาจะสารภาพแต่กระบวนการทางกฎหมายยังไม่จบการให้การในศาลอย่างเป็นทางการยังรออยู่ความคาดหวังของสาธารณชนสูงมาก คดีนี้กลายเป็นกระแสทั่วประเทศ โดยมีผู้คนนับพันเรียกร้องความยุติธรรมทางออนไลน์ เมื่อปี สองพันยี่สิบ เริ่มต้นและคดียังอยู่ระหว่างการสืบสวนการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักรวมถึงการพิจารณาคดีของดูเซที่ถูกเลื่อนออกไปการอัปเดตครั้งสำคัญต่อมาคือในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ เมื่อน้องสาวของดูเซปรากฏตัวต่อสาธารณะเธอเข้าร่วมการอภิปรายในหัวข้อสิทธิของเหยื่อโดยระบุถึงความล้มเหลวของสำนักงานอัยการในการจัดการคดีน้องสาวเธอแสดงความหงุดหงิดต่อความล่าช้าและความไร้ประสิทธิภาพที่ทำให้ครอบครัวอยู่ในความมืดเกี่ยวกับกระบวนการทางกฎหมายอานายเล่าถึงวันที่ สิบ ธันวาคม เมื่อเธอไปแจ้งความที่น้องสาวหายตัวและขอ Amber Alert เนื่องจากดูเซเป็นผู้เยาว์เพิ่งอายุ สิบหก ปี เธอคาดว่าทางการจะดำเนินการอย่างรวดเร็วแต่พวกเขากลับไม่สนใจบอกว่าน้องสาวอาจหนีไปกับแฟนหรือไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ว่าอานายจะประท้วงอย่างไรว่าไม่เป็นความจริงพวกเขาก็ปฏิเสธที่จะดำเนินการ ต้องใช้เวลาเจ็ดวันอันเจ็บปวดก่อนที่ทางการจะออก Amber Alert แต่ก็สายเกินไปสองวันต่อมาพวกเขาติดต่ออานายบอกว่าพบตัวน้องสาวแล้วแต่ไม่ได้บอกความจริงทันทีความสูญเสียของครอบครัวเมื่อรู้ว่าร่างของดูเซถูกพบนั้นไม่อาจบรรยายได้สำหรับเธอเหยื่อไม่ใช่แค่ผู้ที่เสียชีวิตครอบครัวของดูเซก็ได้รับบาดแผลจากอาชญากรรมนี้เช่นกันความเจ็บปวดนั้นทนไม่ได้และการก้าวต่อไปดูเหมือนเป็นไปไม่ได้หากปราศจากความยุติธรรมเธอยังพูดถึงการต่อสู้เพื่อขอความช่วยเหลือด้านจิตใจและอารมณ์สำหรับพ่อแม่แต่ได้รับเพียงความเงียบจากทางการ เมื่อเวลาผ่านไปกระบวนการทางกฎหมายยืดเยื้อการระบาดทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้นทำให้ระบบยุติธรรมที่เชื่องช้าอยู่แล้วยิ่งล่าช้าแต่ครอบครัวของดูเซและผู้สนับสนุนนับพันไม่ยอมให้คดีของเธอถูกลืมพวกเขารู้ว่าความยุติธรรมแม้จะใช้เวลานานแค่ไหนเป็นสิ่งเดียวที่นำความสงบมาได้เพียงเล็กน้อยอานายยอมรับว่าความหงุดหงิดจากการขาดคำตอบนั้นหนักหน่วงเมื่อนักจิตวิทยาถามว่าเธอจะทำอย่างไรหากเผชิญหน้ากับฆาตกรของน้องสาวเธอตอบทันทีว่าเธอจะปลิดชีวิตเขา แม้การเข้าร่วมการอภิปรายจะทำให้คดีของดูเซกลับมาได้รับความสนใจจากสื่อแต่ก็ไม่มีพัฒนาการสำคัญจนถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อโลกเริ่มกลับสู่ภาวะปกติหลังการระบาดครอบครัวของดูเซได้รับข่าวร้ายสำนักงานอัยการเริ่มบอกว่าอันโตนิโออาจได้รับโทษจำคุกไม่เกินห้า ปี แต่ทำไมหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการที่พ่อของอันโตนิโอมีส่วนในการจับกุมลูกชายหากไม่มีเขาอันโตนิโออาจไม่ถูกจับเพราะสภาพร่างของดูเซทำให้การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์แทบเป็นไปไม่ได้ความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของชายผู้นี้ที่เลือกแจ้งทางการแทนการปกป้องลูกชายเป็นสิ่งสำคัญที่นำไปสู่ความยุติธรรมสำหรับดูเซสื่อและผู้ใช้โซเชียลมีเดียทั่วประเทศชื่นชมการตัดสินใจที่ไม่ธรรมดาของเขาต่างจากครอบครัวจำนวนมากที่ปกป้องคนที่รักในคดีเช่นนี้ แต่ไม่นานเขาก็เสียใจกับการตัดสินใจและพยายามช่วยลูกชายให้พ้นจากคุกในกระบวนการทางกฎหมายที่ช้าและซับซ้อนอยู่แล้วพ่อของอันโตนิโอกลับถอนคำให้การเดิมอ้างว่าสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้ไม่เป็นความจริงขณะที่ครอบครัวของดูเซยังคงต่อสู้เพื่อให้ได้โทษสูงสุดสำหรับคดีฆาตกรรมหญิง หกสิบ ปีในคุกพวกเขาบอกสื่อว่าพ่อของอันโตนิโอกำลังปกป้องลูกชายจากสัญชาตญาณของผู้ปกครองแต่เอกสารคดีมีหลักฐานชัดเจนที่พิสูจน์ความผิดของอันโตนิโอ ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีข่าวลือในสื่อว่าอันโตนิโอได้รับการปล่อยตัวและไม่ได้ถูกควบคุมตัวแล้ว อานายปฏิเสธข่าวลือนี้ต่อสาธารณะยืนยันว่าอันโตนิโอยังถูกควบคุมตัวอย่างไรก็ตามเธอเผยว่าวันที่ สิบสอง เมษายน จะมีการพิจารณาคดีที่สำคัญซึ่งพวกเขาจะผลักดันให้ได้โทษสูงสุดการพิจารณาครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบกว่าหนึ่งปีที่หยุดชะงักการล่าช้าเกิดจากอันโตนิโอยังไม่ยอมรับความผิดอย่างเป็นทางการซึ่งยืดเวลาการเริ่มพิจารณาคดีการพิจารณาในเดือนเมษายนสำคัญมากเพราะจะตัดสินว่าคดีจะดำเนินต่อในรูปแบบเต็มหรือแบบย่อ ขึ้นอยู่กับว่าอันโตนิโอยอมรับข้อกล่าวหาหรือไม่ ขณะรอการพิจารณาครอบครัวของดูเซถูกคุกคามทางออนไลน์อีกครั้งแต่ครั้งนี้มาจากแหล่งที่ไม่คาดคิดพ่อของอันโตนิโอเริ่มโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองและในกลุ่มที่สนับสนุนอันโตนิโอกล่าวหาและดูหมิ่นดูเซเขากล่าวโทษเธอและบอกว่าเธอไม่บริสุทธิ์อย่างที่คนเชื่อครอบครัวของดูเซต้องการเพียงช่วงเวลาแห่งความสงบเพื่อถึงการพิจารณาคดีในเดือนเมษายนแต่ช่วงเวลานั้นไม่เคยมาถึงการพิจารณาถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เมื่อวันที่ใหม่ใกล้เข้ามาอันโตนิโอเล่นกลยุทธ์ใหม่เขาไล่ทนายของเขาซึ่งทำให้เกิดการเลื่อนอีกครั้ง ครอบครัวของดูเซประณามสถานการณ์ต่อสาธารณะว่ากระบวนการทางกฎหมายกลายเป็นการทุจริตและการเลื่อนด้วยเทคนิคไม่รู้จบนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้พวกเขาเชื่อว่าอันโตนิโอกำลังหลบเลี่ยงความรับผิดชอบการพิจารณาถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบ มิถุนายนโดยผู้พิพากษาให้เวลาอันโตนิโอสามวันในการจ้างทนายใหม่หากล้มเหลวศาลจะแต่งตั้งทนายสาธารณะครั้งนี้วันที่ถูกยึดไว้ในวันที่ สิบ มิถุนายนผู้พิพากษาตัดสินให้มีการพิจารณาคดีแบบย่อซึ่งหมายความว่าโทษของอันโตนิโอจะไม่เกิน ยี่สิบ ปีในระหว่างการพิจารณา มีการระบุว่าคำพิพากษาสุดท้ายจะออกภายในประมาณ สิบห้า วันครอบครัวของดูเซแสดงความผิดหวังต่อสื่ออธิบายว่ากระบวนการแบบย่อเป็นประโยชน์ต่ออันโตนิโอเพราะเอกสารคดีระบุว่าเขาเป็นผู้มีส่วนร่วมที่ไม่แน่นอนการพิจารณาคดีเต็มรูปแบบอาจนำไปสู่โทษที่รุนแรงกว่าด้วยการเลือกกระบวนการย่อและยอมรับความผิดเขาลดความเสี่ยงในการรับโทษหนัก อย่างไรก็ตามการตัดสินไม่ได้ใช้เวลาเพียง สิบห้า วันหรือแม้แต่หนึ่งเดือนจนกระทั่งวันที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เก้า เดือนหลังการพิจารณาคำตัดสินสุดท้ายจึงถูกเปิดเผยแม้ว่าครอบครัวของดูเซยอมรับแล้วว่าพวกเขาจะไม่ได้โทษ หกสิบ ปีแต่หวังว่าจะได้โทษ ยี่สิบ ปีเต็มตามกระบวนการย่อแต่ไม่เป็นเช่นนั้นในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง อันโตนิโอถูกตัดสินจำคุกเพียง ห้า ปีในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาของดูเซ อิบานา หลังการตัดสินถูกเผยแพร่ครอบครัวของดูเซถอนตัวจากสื่อหาความสงบในหมู่คนที่รักและหลีกเลี่ยงการปรากฏตัวต่อสาธารณะแต่ก่อนจะเงียบไปอานายพูดเป็นครั้งสุดท้าย เธอสะท้อนว่าการฆาตกรรมหญิงดูเหมือนจะไม่ทำให้สังคมเม็กซิโกสั่นสะเทือนเหมือนแต่ก่อนเธอเชื่อว่าอาชญากรรมดังกล่าวกลายเป็นเรื่องปกติมีผู้หญิงถูกฆ่ามากขึ้นทุกวันขณะที่อาชญากรรมเพิ่มขึ้นเธอประณามระบบยุติธรรมว่าเป็นสิ่งน่าอับอายที่ดูเหมือนสนใจปกป้องอาชญากรมากกว่าปกป้องเหยื่อราวกับว่าระบบกฎหมายมีหน้าที่ลดโทษให้ผู้กระทำผิด ขณะที่ความยุติธรรมกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจเข้าถึงได้เธอกล่าวว่าหลายคนไม่กลัวการก่ออาชญากรรมอีกต่อไปเพราะรู้ว่าผลที่ตามมานั้นน้อยและน่าเสียดายที่ดูเหมือนความยุติธรรมอยู่ข้างพวกเขา ขอบคุณที่รับชม Latin Crimes ที่ซึ่งเราเปิดเผยเรื่องราวอาชญากรรมที่น่าตกใจและไม่เคยถูกเล่าจากทั่วละตินอเมริกาอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามการสืบสวนล่าสุดของเราร่วมกันเราค้นหาความจริงและความยุติธรรมในทุกเรื่องราวแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า